มันจะมีอะไรอร่อยเท่ากับข้าวเหนียวหมูปิ้ง ร้านหนึ่งหมูปิ้ง
โคขุน
โคขุนโพนยางคำ ไม้ละ 10 บาท
เนื้อนุ่ม
เนื้อก็นุ่มละลายในปาก
สด
และก็ไขมันก็น้อย เป็นหมูไดเอท กินแล้วรับรองไม่อ้วนเหมือนคนขาย <laughs> ดูเถอะ มาเข้าคิวซื้อนะพี่น้องเอ้ย โพดแล้ว ติดกันกับหนึ่งหมูปิ้ง ใครไม่มาทานก็จะเสียดาย เสียใจเหมือนกัน ไก่ทอดในตำนาน รู้จักตั้งแต่คุณพ่อลงมา จนมาถึงคุณลูกก็รับธุรกิจต่อ ปีกหนึ่งก็ 15 บาท แล้วก็ที่สำคัญทอดไม่ทัน มาช้าเสียใจ พรุ่งนี้ค่อยได้กิน นี่มัน 8 โมงกว่าเลยนะนี่ ตี 2 นะเขาลุกขึ้นมา แล้วก็เจ้าที่สาม อันนี้ก็สาขาเดียวกัน กินมาตั้งแต่ยังไม่มีเซเว่น จนเซเว่นขายดิบขายดี มีตั้งแต่แหนม แถมหมากพริก แล้วก็เนื้อทอด หมูทอด อันนี้หมูยอทอด อันนั้น
แหนมทอด
แหนมทอด
ไส้กรอกทอด
ไส้กรอก เนื้อกึ๋น ไข่ หมกหน่อไม้
ไข่ทรงเครื่อง
ข้าวแถมฟรี ผู้ถูกใจยกให้กินเอาโลดสู จะไม่ขายดีได้ไง ดูวัตถุมงคล
ดู ดู ดู
คุณน่ะ เล่นของอีก
ใช่ ใช่
คุ้มนี่เล่นของหมดทุกเจ้าบ่ คือขายดีแท้ โพดแล้ว ใครไม่มีกินน่ะมาโลด มาขอกินก็ให้กันกินอยู่ได้ บ่ได้แม่นว่าขี้ถี่ขี้เหนียวได้ เนี่ยครู 10 บาท 20 บาทก็ได้กิน
ใช่
แล้วก็เป็นสถานที่ใส่บาตรเด้อ คุ้มนี้นะ พระผ่านมาเป็นประจำ แล้วก็ที่สำคัญอยากได้อาหารก็บอกทางไลน์นี่ ไลน์แมนก็มาเป็นประจำ บริการถึงที่ อ้าว อย่าลืม อาหารทุกอย่าง ขาดอย่างเดียวเด้อ อยู่นี่เด้อ ตำบักหุ่งเด้อ เอาตำบักหุ่งจักเจ้าซ้ำเซ้าจะไปยังเหรอ ปอโต อ่ะ อย่าลืม วันนี้ต้องอุดหนุนหมูสักหกไม้ เพราะว่าหมอห้ามกินข้าว